ฮัลโหลจ้าสบายดีทุกคน วันนี้เราสิพากันไปตลาดเอ่อ ว่าสิพาไปตลาด อืม ตลาดหยังก็ ตลาดแอนเน็กเนาะขายตลาดให้เบิ่งนำเนาะว่า มันสิมีของแบบ คือของบ้านเฮาเนาะส่วนหลาย แล้วก็ผักแบบราคาถูกเนาะ ไปกันเลยเนาะ ป้าให้แม่นอนอยู่ผู้เดียวก่อนเด้อเดี๋ยวจักหน่อยมา ตอนนี้ประมาณห้าโมงแลงเนาะ ออกจากบ้านก็เหงื่อออกเต็มตัวเลย เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งกันว่าในตลาดมีหยังแหน่ โอเค เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ตลาด ตอนนี้เราก็อยู่ตลาด ฮอดตลาดแอนเน็กแล้วเนาะ อยู่ด้านหลัง เดี๋ยว เราสิย่างเข้าไปเบิ่งเดี๋ยวสิเปิดกล้องหลังเนาะ ให้เบิ่งไปพร้อมกันเลย
อันนี้ก็ขายปลาเนาะ ปลาหลายนะ อันนี้นะ แต่ลูกค้าก็หลายหลายมื้อนี้ มีหมากนัด แต่เราอยากให้เบิ่งร้านปลาเนาะ เดี๋ยวสิซอกเบิ่งจักหน่อย
ร้านนี้
แต่ลูกค้าก็หลายอะ ขอย่องย่องเบิ่งแล้วกัน จักปลาพิสัง ปลากายแม่นบ่ อันนั้นปลาจักปลาหยังบ่รู้ มีปลาหมึกนำ มีมักสีดา หมากเกี้ยง ทางนี้ก็ เป็นผัก สารพัดผักเนาะ หลายหลาย เราสิพากันย่างเข้าไวไวไปเลย ยืนฝั่งนี้ มีแต่ผลไม้ อันนี้ อื้อ หมากนาว เป็นตาสะออนเว้ย หลายกะด้อกะเดี้ย ร้านขายอันนั้น คนละครึ่งก็มี แต่เราบ่มีคนละครึ่งเนาะ คันซื้อก็จ่ายเต็มเด้อจ้ะ เข้ามาเบิ่งข้างในเนาะ ป๊าดโตหอย เออ องุ่น สิผ่านไปไวไวเลยเด้อเนาะ เพราะว่าสายตาในช่วงนี้ มีร้านนี้ด้วย อิหยังเกาะ ซี้นหรือหมู ร้านซูชิก็มี มาเบิ่งมาเบิ่ง นี่หยังน้อ คือคือมันน่ะ แม่นบ่ คือมันหรือเผือก
มัน มันม่วงมั้ง
แข็งแข็ง หน่อไม้ต้มก็มี ปลาแดกก็มี อันนี้เห็ดบด มีผักกะเดานำ เห็ดบดอ่อน โอ้ มะเขือ มะขิด มะแข้ง อันนี้ปลาดุก ปลาดุกนามั้ง มักขี้หอย หอยจูบ ปลาก็มี ไก่ต้มก็มี <laughs> ไก่ยังบ่ต้มเนาะ ไก่ยังตัวเป็นๆอยู่ มีพวกไส้อั่ว ห่อส้ม อุ้ย หนัง จักหนังอิหยังแหละ หนังควายมั้ง หรือหนังงัว มาเลาะเบิ่งต่อเนาะ ร้านนี้ข้าวเหนียวแซ่บ จักหน่อยสิกลับมาซื้อ เดี๋ยวเราย่างเลาะซอยนี้ เป็นซอย มีขนมหวาน มั้ง แม่นบ่ อันนี้กุ้งฝอย กุ้งเต้น ดอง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 อยู่ สิเพิ่นเต้นคักเต้นแหน่ อันนี้ยำปลาหมึก มันสิเป็นไข่ปลาหมึกเนาะ บ่แม่นยำปลาหมึก หมักถั่วอันนี้ อืม เนื้อแน่นแน่น เลาะไปเลาะไปก็สุดแล้วเดะ แต่ยังอีก อุ้ย ขนม จักหน่อยมาซื้อ อืม สิเบิดเลย แต่ยังอีกสอง สองแถวสองซอยนั่นเอง แต่ว่าเมื่อยแล้วเนาะ เรามาเอาขนมปังดีกว่า เอาเมือกินมื้อเช้าเนาะ เอาหยัง ไส้กรอก หนึ่ง เลือกก่อน ข้าวโพด ถามวนไป อิหยังอันนี้ หมูยอง บ่กินอะ เอา อืม ไส้กรอกแล้วกัน อืม พอละ กินหลาย ตุ้ย พอ วางเลย เราก็สิมาเลือกไก่กันดีกว่า อยากกินไก่อะ ไก่ร้านนี้แซ่บอะ แต่สู้ข้าวเหนียวบ่ได้ ข้าวเหนียวแซ่บกว่า นุ่มนุ่ม คนหลายหลายเนาะร้านนี้ ตัวไก่เขานัวนัว ได้คิวมาละ โอเค กินเอิกไก่ นี่ อืม กินเอิดปิกหนังก็ดีคือกันเดะ
หกสิบจ้า
แต่เลือกเอาแต่ซี้น
ครับ
เอาสองสาม อันนี้ชิ้นละสิบบาท หนึ่ง สอง สาม สามสิบบาท ข้าวเหนียวอีก สิบบาท อืม พอบัดนี้
ครับ
ผักถูกเนาะร้านนี้ เป็นถุงเนี่ย มะเขือนี่นะถุงละสิบบาท บักแตง ก็เลยไปเนาะ เราบ่ได้ซื้อมื้อนี้ คิดบ่ออกว่าซื้อหยัง มาซื้อหน่อไม้ไปแกง แต่หน่อไม้ก็บ่มี
เป็นลาบป่าปูปูทะเล
ปูปู ปูบักใหญ่นะ โอ้โอย หมากลำไย
ขอบคุณค่ะ
ซื้อลำไยแล้วเราก็คือสิได้เมือเนาะบัดนี้ ยังกว้างอยู่ตลาดน่ะ ก็เมื่อยย่างละ
เราก็ออกมาจากตลาดเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็คือว่าหน่อไม้ก็บ่ได้ อิหยังก็บ่ได้ ผักก็บ่ได้ซื้อเนาะ แต่ว่าได้ของกินแลงมาแล้วเนาะ จะได้ขนมปัง แล้วก็ลำไย อืม ข้าวเหนียว แล้วก็ลาบเนาะ สงสัยมื้อนี้บ่ต้องเฮ็ดหยังแหละ ได้ของกินครบแล้วเนาะ เมือเลยเนาะ เดี๋ยวว่าสิแวะซื้อกาแฟเซเว่น แล้วก็เข้าเรือนเนาะบัดนี้